แล้วเอาอัน
โชว์แล้วขาด
โซ่ขาด โซ่ขาดแล้ว รถจักร ฮะ โดยสบายดี น้องเพิ่นย่างมาแต่ชื่อน้ำ
น้ำมันเบิด
รถเจ้าเป็นหยัง
เอาที่ค่ะ
โซ่มันขาดว่ะ
ไม่ใช่เฮ็ดได้บัด
ให้เบาคำมาออกมาเอาน้องเพิ่นเข้าไปเพิ่นกำลังพบมา
หรือว่าให้น้องคอยไปนำ
และเบาคำก็ออกมาเลย
เออมาแล้ว โอเคโอเค
เป็นมาสิ
แล้วรถเจ้าเฮ็ดได้บัดนี้
สิให้เบาจิตพาไปห้านบัดนี้
บ้านอยู่นี่บ่ อยู่ใกล้เนาะ
ลูกน้อยนะให้อยากกินน้ำอยู่ว่าซั่นนั่นน่ะ <laughs> มีน้ำที่รถอยู่พอดีแล้วเข้าไปให้เพิ่นกิน โอเคโอเค
ขาดแห้ง
รถเจ้าก็เคยโชว์ขาด โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับบ่าวต้าในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องก็อยู่ในช่วงบรรยากาศเนาะตอนบ่ายโมงพี่น้องเอ้ยแดดแดดมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้เนาะทางบ่าวต้าเองก็สิเข้าไปหาน้องกอยเพิ่นอีกก่อนเนาะพี่น้อง ก็มี FC หลายๆคนเพิ่นก็บ่าวต้าเอ้ยว่าซั่นเข้าไปหาน้องกอยเพิ่น ดุๆแน่สงสารน้องกอยเพิ่นว่าซั่นเนาะน้องกอยเพิ่นอยู่ผู้เดียว แต่ว่ามื้อนี้ก็ แม่น้องกอย กับเขาน้องๆผู้น้อยนะคือสิ อยู่นำน้องกอยเพิ่นอยู่ดอกเนาะเพราะว่า บ่าวต้าไปที่ใหม่ของน้องอึงเพิ่นก็เห็นน้องอึงกับพ่อแล้วก็ กับหลานของพ่อน้องอึงเพิ่นอีกผู้นึงอยู่หั่นเนาะ แม่น้องอึงนี่น่าจะอยู่น้ำน้องกอยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กาจังใดก็ไปเนาะพี่น้องเดินทางเข้าไปหาน้องกอยเพิ่นกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปเลี้ยงแบ้หรือบ่หรือว่าจังใดแดดแท้แดดว่าพี่น้องเอ้ยบ่าวต้าไปต่อบ่ได้แล้วพี่น้องงานเข้าแล้วบาดนี้โอ้ยเนาะ ขี่ จอดบนโฮมหันพี่น้องกำลังสิแวลงนี่ ลงมาค่อยนี่ โซ่ขาดพี่น้องเอ้ยว้าโตเนาะยังบ่ทัน ฮอดเฮือนน้องกอยเพิ่นซ้ำพี่น้องไปต่อบ่ได้แล้วเนาะ จังซี่ต้องโทรหาเขาบ่จิตบ่แซน มาดึงไป ห้านสร้างเพิ่นได้แนวนี้ ป๊อดโต กาบอันนี้มันแตกเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อดีแต่แบบ บ่ถึกช่วงแบบว่าขี่ไวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยซั่นน่ะแม่น แขวหลุดพี่น้อง เนาะขี่ลงมาแต่บนโฮมหั่นพี่น้อง ขี่ลงมาแต่บนโฮมหั่น ลงมาค่อยนี่พอดีขาดโปรออกบนหั่นพี่น้อง อ๋อมาไข่เบิ่ง ไปเบิ่งโซขาด เฮ็ดจังใดบาดนี้ห้านสร้างแถวนี้ ใกล้บ่เนาะพุ่นมันก็อยู่นาทรายพุ่นพี่น้อง ทางนั้นก็ ดงทางนั้นก็บ้านดงพุงเนาะพี่น้องเนาะทางนั้นก็บ้านพุง บ้านดงพุงพี่น้องเอ้ยเอ้า ไฟชายางกั้งขันจ้องลิบๆมาอันน่ะ เอาบ่แม่นน้องกอยบ่นั่น โอ้
ชื่อน้ำในเฮือนมันเบิดเลยน้องแอวอยากกินน้ำ
ไม่ใช่น้องละ
ไม่ชื่อน้ำก็หัวเชียเนี่ย
ไม่ชื่อน้ำ อ๋อโต ย่างเอานี่ โอ้
เพราะว่าเขาหน้าแล้วมันนอนเอา
<laughs> นี่บ้าวก็กำลังจะเข้าไปหาเจ้าพอดีนี่ยังบ่ทันฮอดครับนี่นะ
เป็นยังไงนะ
โซ่ขาด <laughs> โอ้
เดี๋ยวนี้น้องดึงอยู่ค่อยแน่แต่เราต่อไป
น้องอึ้งกับบ่อยู่ซ้ำบ่ น้องอึ้งที่ใหม่พุ่นเนาะ อ๋อซะเมื่อยก่อนซั่น
โตขาถึงได้นะ
นี่เด้นี่นะ โซ่ขาดเอาเนาะ
เฉียดอะไรมาแล้ว
ฮะ โอ้โทรเข้าบ่จิตแล้วมาเข้าบ่จิตเข้าไปก่อนแล้ว เข้าบ่จิตบ่แซนเข้าไปหน้าเจ้าก่อนแล้ว
เดี๋ยวพ่อเขาหนูว่าพายนั่งอย่างตาม
แต่โยเนาะ ลงมาฮอดนี่ขาดเนาะพี่น้องพูดแล้วนะน้อง กอยเพิ่นไกลเติบได้เนาะผู้จน พูดละพี่น้องเอ้ยคือมิมพูดละ
โอ้ ไปทางไหนได้นี่ในห้องตัดทั้งหัวเนี่ยไป
ย่างเอาน้องอึงเพิ่น อยู่ใครแน่เพิ่นนะเอ้าห้อยไว้ก่อนเดียว ครับถ้าเมื่อยก่อนเดียวบ่าวสิโทรให้บ่าวจิตออกมาแล้วผู้ดีเจ้าขี่รถจักรเขาเพิ่นเลย จังบ่เมื่อย ชื่อช่างแน่นะ
ชื่อแต่น้ำ
โอ้ชื่อแต่น้ำนี่
น้ำช่องหอบเลย
เป็นยังไงคือว่าน้ำสองหอบมันฮ้อน
นอนแห้งน้ำทุกอย่างแค่มันเบิด
เออ
เบิดพอเขาพอบุรเขามาซ้ำ อ้ายกับบุรเขา
เพิ่นบัดยังเร่งเฮ็ดคอกแบ้แล้วก็เฮ็ด กระท่อมอยู่เพิ่นอยากให้เจ้าไปอยู่นำกันพุ่นแหละ เป็นจังไดเหงาอยู่บ่อยู่พี่นะ
ถ้ามีแม่
มื้อนี้มีแม่บ่
มีแม่เป็นมือเลย
บัดมื้อใดแม่บ่อยู่เด้จ้ะมื้ออันผ่านมาเด้จ้ะม่วนอยู่บ่
หมวนมันมีเบะ
นั่นแหละพอเจ้าจังว่า กะบาบบ่แม่นว่าบ่กะบาบดอกเนาะแต่ว่าเฮ็ดจังไดฉันชาว่าสิไปพุ่นเบิดบัด บ่มีผู้ อยู่นำแบ้ว่าซั่นเบิ่งเดี๋ยวบ่าวโทรหาอันบ่าวจิตก่อนผู้ดีแล้วเจ้าจังบ่ได้ย่าง โอ้ยสิไปให้น้องกอยเพิ่นชุกรถอันช่อยนี่ บ่ได้เด้นี่เนาะยังย่างมาเมื่อยๆอยู่
โหแล้วของหากันมาเอาละเมื่อย
<laughs> บ่เมื่อยปานใดบ่
เหือ
น้องกอยเพิ่นนี่
เอาแทนที่หรือว่ามัน
<laughs> อันนี้แหละเนาะน้องกอยมีแต่ว่าบ่เมื่อยดูตลอดเบิ่ง
เอียงป้าที่โทษขาดจนหมดเลย
ตะกี้บ่าวว่ามันตกบ่าวว่าโซตก รถเอ้าว่า เล็ง
น้องอึ่งต่อเป็นเลย
ต่อเป็นบ่
เป็น
นี่บ่าวก็สิได้ถ่ายใหม่แล้วมันบ่ทรงเลยละเบิ่งมันกิ้วมันจะขาดแล้ว
คงจะสิไปหายไฟต่อ
เอ้าห้านทั้งนั้นมีบ่นะ
มี
มีบ่
มีเสียอาหารในห้านเวียดแล้วบ่ไปก็ยังบ่ต่อให้
เป็นจังไดถ่ายใหม่เลยแม่นบ่ ทำห้านเวียดแล้วเพิ่นถ่ายใหม่ให้เลยบ่
ถ่ายก็บ่ถ่ายมีแต่หายไปซื้อนำซื่อ
ถ่ายก็บ่ถ่ายอีก โอ้ยเนาะ
บ่มันบ่ถ่าย มีแต่เขา เจ้าขี่ไปแล้วเจ้าเย็นหันบ่าวเดช
บ่ถ่ายให้ เด้อเนาะพี่น้อง ขออนุญาตโทรหาเขาบ่จิตเพิ่นก่อน เจ้าได้สโตเป็นบ่
บ่เป็น
<laughs> โซ่ขาดแล้วนี่ นะน้องกอยเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แล้วนี่ผู้ดีจะมาเอาเลยนี่ มาแล้วนี่ คักแท้กับมา คักแท้กับมาสองคันก็ได้ถ้าว่าเบาแสนเพิ่นยังถ่ายอยู่เพราะว่าคันหนึ่งเอาไปห้าน คันหนึ่งเอากลับเข้าไปก่อน
เอาคุณกลับมาจากทางเดียวกัน
โอเคเด้อ
คุณกลับมาจากทางผีปะ
แม่นมาในบ้านแหละนางเอ้ย มานี่อยู่โฮมนั่นพ่อมัน ว่าสิกำลังเข้าไปเนาะโอ้ย
ไหลลงมาเลยสงขาดเลย
บัด ผู้ดีประสบมาน้องเพิ่นก็ย่างมาผู้ดีเนาะ พอดีแล้ว
น้ำก่อนก็มักตะเปื่อย
ถ้าขี่รถจักรเนาะมันจัง มันอิ่มแล้วหญ้านะอันแบ่นะไปเลี้ยงหรือบ่มื้อเช้า
ไว้ จะหนักเลยออกไปอีก หากระเลี้ยงกันตอนเช้า
เลี้ยงแบ่มื้อเช้านี่เพิ่นว่า โอ้เนาะ มื้อนึงไปเลี้ยงจะข้าว
มื้อหนึ่ง
เช้าแรงบ่ โอ้
สองขาบมาได้มื้อหนึ่ง
ไปเลี้ยงเช้าแรง แล้วน้ำเถียงนะเบิดคักแล้วฉันบอกนี่นะ
เบิดคักพอเวลามา
เบิดคักแล้ว บ่เถอะ มื้อเช้านี่บัดลืมไปอันชื่อไว้ แต่เก่านั้นอัน ชื่อมาเป็นตุ๊กใหญ่บ่
อ่ะตุกใหญ่เลยตุกกาเกษนา
เอาไปซื้อเป็นตุ๊กใหญ่มาตุ๊กหนึ่งได้จากมือตุ๊กหนึ่งนะ
ตุกนึง ได้ประมาณ5 มื้อ
เอาเนาะแต่ว่ามื้อนี้เบิด ก่อนเนาะพี่น้อง
เกี่ยงตับเลย
<laughs> น้องบ่ให้หิวน้ำเด้อบ่ซั่น
น้อง ยังใครเนี่ยมันยังมีถุงน้ำโตอยู่
แต่กะเขาบ่แสนเขาบ่จิตเพิ่นก็คือสิ มีติด รถติดรางเข้าไปอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เจ้า มือ มุมมือเมาเบิดเนาะ
จะไปจับอยู่ได้ไหม
โอ้นี่แหละเบิ่งก่อน มันเป็นตา เอาออกได้อีกบ่มันน่ะ บ่าวว่าบ่ส่งแล้วมัน มันหักเลยเด้ มันหักน้ำอันกาบอันนี้
ไหนแปลว่ามันโตได้แล้วยังเดือตะกาบเดียว
เหลือแต่กาบเดียวติ
เด้อ เหลือแต่กาบนี่
เพราะว่ากาบหนึ่งมันหักเนาะ
แล้วมันบ่ฮักมันกาบต่อได้อยู่เอาอันนั้นต่อค่ะ
ถึงสิโตได้ก็คือว่าในพี่น้องมันเฮาต้องได้หันได้หยังออกมันอุปกรณ์มันบ่ครบแล้วมันก็ ยากเนาะ
เอาอุปกรณ์จะมีแต่เท่านี้
ตรงนี้แหละ <laughs> มีกระเจ10อันนึงแล้วกระเจ12อันนึงเนาะพี่น้อง โอ้บ่ได้แล้ว
เอาคงจะเสียเอาไปแนวใดล่ะ
มันตอนนี้ต้องซื้อกระแจติดรถไว้แล้วฉันนี่ ปอโต
เวลาเสียออกมาอีก
บัดอัน น้องอึงเพิ่นกะ ขับซาเล้งไปพุ่นแหละเนาะมื้อเช้านี่เห็นอยู่ เพราะว่าอ้ายก็มาแต่พุ่นละ
ขับแสดงไปในใช้
พุ่นแล้วไปที่อันใหม่พุ่นเพราะว่าซาเล้งเห็นอยู่ที่ใหม่พุ่นได้
ผลนอนอยู่พุ่น
โอ้เพิ่นนอนอยู่พุ่นเลยบ่
เลย
แสดงว่าเจ้านอนกับแม่บ่พี่น่ะ
บ่ได้มา เลย
เอ้าบ่ย้านบ่
อามีเมย์ยากนะ
โยมีแม่ก็มีแต่ผู้หญิงเนาะญาติแล้ว โอ้จำพออันพอเพิ่นจังเผา เฮ็ดกระบึงกระบือเนาะแบบ อยาก
เราจิตขอกแบะแล้ววะ
แล้วไวๆเพิ่น อยากฮุบครอบครัวมาอยู่นำเพิ่นว่า มื้อนี้กินข้าวกับหยังซะน้อง
กินกับปลาม่ากับเห็ดนั่นแหละเห็ดได้แต่เมื่อวานนี้เห็ดขาวเห็ดขาวอ่อน
เฮ็ดหยังอะนะ
เห็ดขาว
เฮ็ดขาวนี่
เลย
โอ้น้ำแข็งเพิ่นก็ย่อยอยู่ปับๆเนาะพี่น้องถุงนึงเท่าใดอันเนี้ย
ถุงหนึ่ง3,000
โอ้ถุงละ 3,000 เนาะพี่น้อง ถ้ามีตู้เย็นตู้หยังแบบว่าเฮาห้วยน้ำห้วยหยังเขา ตู้เย็นตู้หยังก็สิไคแน่อยู่ดอก บัดน้ำขวดใหญ่เด้ขวดซำนี่ ขวด
กด 7,000
โอ้แสดงว่าก็
ห่านคายแปลกกันเนี่ย กวดโทษกับกวด7
แพงกว่าทางบ้านบาวต้าอยู่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่า คือแต่เก่านะขวดใหญ่นี่ขวด 5,000 เนาะพี่น้องขวดน้อยขวด3เดี๋ยวนี้นะขวดน้อยนะขวด 4ขวดใหญ่นะขวด7เดี๋ยวนี้ขึ้นแล้ว
เอาในห่านในแถวบ้านเจ้าได้จ้ะ
ขึ้นที่ นาที่ถือกว่านี่หน่อยนึงจีขวด 6,000 ตัวนี้เนาะ บัดมากไปทั้งชายนี่
อ่ะมันเป็นหมากเลยเขาก็บอกว่าจะซื้อแต่ว่าเอาไปกินกับเจียวมันสุกแม่ง
โอ้
เพราะฉะนั้น
โอ้บาบุญเนาะพี่น้อง บาบุญเพิ่นก็มาพอดี
มันแข็งแรงดีพอดีจ้ะ มาแต่
พอดีแล้วเอาอัน
โชว์แล้วขาด
โซขาด โซขาดแล้ว รถจักร
ได้บัดนี้
ฮะ
โอ้ยเจ้าสบาย
โดยสบายดี
จ้า
น้องเพิ่นย่างมาแต่ชื่อน้ำ
น้ำมันเบิด
รถบ่เป็นหยัง
เอาที่ค่ะ
โซ่มันขาดว่ะ
เดี๋ยวสิให้เฮ็ดได้บัด
ให้เบาคำ ออกมาเอาน้องเพิ่นเข้าไปเพิ่นกำลังพวมา
โอ้หรือว่าให้ลงไปไปนำ
และเบาคำก็ออกมาเลย
เออมาแล้ว โอเคโอเค
เป็นมาสิ
นี่แหละแล้วรถเจ้าจะได้บัดนี้
สิให้เบาจิตพาไปห้านบัดนี้
ไปห้านอยู่นี่บ่ อยู่ใกล้เนาะ ใกล้นี่
ลูกน้อยนะให้อยากกินน้ำอยู่ว่าซั่นนั่นน่ะ <laughs> มีน้ำที่รถอยู่พอดีแล้วเข้าไปให้เพิ่นกิน โอเคโอเค
เจ้าสบายดี
โดยสวัสดี น้องพี่น้อง
จักเลยได้ เรามาแต่ไสวะ
ฮะ
เรามาจากไสวะ
เพิ่น มาแต่ ที่ดินใหม่เจ้าพุ่นละ ว่าสิให้น้องกอยเพิ่น เข้าไปนำ เขาบ่าวบุญบัดบ่าวคำกะ สัตว์โกโก้ออกมาเลยเนาะพี่น้อง สิให้ บ่าวคำพอไปว่าซั่น ยันเสียเที่ยว โอ้บีบ
ใช่ว่าเรา
แกใส่กันทึกๆแล้วทั้งนั้น
ขาเท่ง
รถเจ้าก็เคยโชว์ขาดอยู่บ่
เคยตลอดแต่ว่าไอ้ต่อ้
โอ เคยดูอยู่เนาะ
เลย
ก็เป็นยังไงรถจักรใหม่นะได้ลองอยู่บ่
มีแต่พอกูขับเราขับบ่เป็น
เจ้าขับบ่เป็น
ตีนถึงอยู่แต่ว่าขับบ่ได้
บัดซาเล้งได้เป็นบ่
จังได้
เนาะมาเบิ่งแน่นี่นะมุนนี่ปุ้ยอยู่นี่ โอ้ยว่ะ
โอ้สบายดีล่ะสบายดี
สวัสดี
น้องบ่าวคำบ่าวจิตก็มาเลย เข้าเมื่อน้ำบ่าวคำเพิ่นเด้อ ยัดน้ำมันเปื่อยก่อน ไปจ้ะเนาะโอเคบ่าวจิตเฮา
ไปสนุกพี่น้อง
เฮ็ดได้เฮา ผู้นึง
ประกอบเลย
บ่แล้วเอาโซ่มันออกแล้วเนาะ
ออกก่อนออกก่อน
เบิ่ง โซ่มันออกก่อนเนาะพี่น้องโอ้ย โอ้
เป็นได้บัดนี้
โอ้โธ่ ยาวเหื่อยอยู่นี่
เป็นจังได๋บัดนี้
ฟาดไว้แถวนั้นนี่แหละก่อน เนาะ
ซื้อใหม่เลยนี่เนาะ ไม่ต้องซื้อใหม่เบิดเลยเนาะพ่อพี่น้อง
เจ้าซื้อใหม่แล้วแหละทำนี่ฮะ
โถโดขาดได้ซะเนาะ
โดย
หลาย
ฮะ
ขาดหลาย
ขาลาย เด้อ
โดยเนาะป้าเด้อเฮ็ดจังได๋บัดนี้สิประกอบบ่
เก็บตอนนี้มันไว้เลยใส่กระตาเอา ว่าประกอบดอกว่าไปเพิ่นสิแก้สิได้ถ่ายใหม่ด้วยแหละนี่มันนี่แหละ เพิ่นถามอยู่มื้อน่ะทางห้านเพิ่นถามอยู่ว่าเปลี่ยนใหม่บ่ บ่ต้าว่า บ่พาเปลี่ยนดอกว่าเดือน หน้าก่อน
เจอกันนั่นเนาะ
เตือกระแลมแล้ว เตือกระแลมแล้ว แพงบ่บ่จิต
มันก็มีอยู่ตัวน่ะที่ แสนปลายก็มีคือกันบ่แสนปลาย
อ๋อ
แสนปลายก็มีจะได้ช่วงอันน่ะ รถบ่จิตเป็นดุๆตอนนั้นเนาะแต่ว่าคือซื้อใหม่แล้วก็คือยังบ่ทันได้ค่อยเปลี่ยนปานใดพี่น้องเอ้ย
โตคงบ่ค้ำขีนบ่
แม่น เพราะว่าคือตอนนี้ก็ลองเบิ่งน่าสิอยู่ในแสนสองแสนนี่แหละประมาณนั้นแหละ โอ้ยเนาะ <laughs> ไปเฮ็ดท่าได้ล่ะบ่เกี่ยวบอกพุ่นบ่
มาแบบบ่ได้เล่นไว้แบบอันนี้นะกำลังจะว่าลงค่อยนี่เนาะ แบบ
เออ
มัน ไหลลุยๆๆลงแล้วมันเป็นหยังว่าเร่งคือบ่ไป เสียงดังกรอกกรอกกรอกอยู่บัดไข่เบิ่งรถเอ้าโซ่ขาดว่ะ
โซ่อันนี้มันคือขาดขาดเลยแม่นบ่บ่ได้แบบว่ามันติดขัดแม่นบ่
บ่มันบ่ได้ติดขัดหยังแบบมันหลุดปุ๊ดลงเลย
เฮ็ดจังได๋ซั่นยันไปแม่นบ่
เออ มันก็
ไกลบ่เด้อ
ว่านี่แหละ
ต้องใช้พลังขาได้เนาะเบิ่งนี่เนาะ
เจ้าเคยอยู่หรือบ่ได้บ่โอ้ฮะ
ได้ เชื่อบ่จิตนี่แหละ รถบ่จิตแฮงเพเรื่อยตะกี้นะ แล้วแฮงเพเรื่อยเนาะ
รถบ่จิตเพเรื่อยเพิ่นน่ะ
โอ้
ฮะโหดเนาะทางไอ้เชียงเพิ่นก็ลงมาแล้ว <laughs>
ไป
เอารถไปห้องหมอก่อน เจ้าก็ขึ้นไปอัน
ไปจอดว่า
นั่นก่อนได้
จอดมา
เจ้าขึ้นไปอันบอลมันเพียงก่อนไปเจ้าเอารถขึ้นไปบอลเพียงก่อนเพราะว่า
แม่นบ่
จะไป บอลมันค่อยนี่บ่ได้เด้นี่ เอาพี่น้องไปเนาะไปพ้อกันอยู่ห้านช่าง เนาะพี่น้อง ให้ทาง ช่างเพิ่นเปลี่ยนให้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ถ่ายอยู่วันพุธ
คือสิบ่โดนปานใดดอกเนาะทางบ่าวแสนเพิ่นก็ โทรมาหิวข้าวแล้วพี่น้อง ตะ ได้บ่าวจิบ่าวแสนหิวข้าวบ่
แม่น
ปาโทเนาะถ้าจักหน่อยเพิ่นยังอันเปลี่ยนอยู่
เราจะคือมาถือกันนะแบบนี้เทพตะ
โยเฮ็ดจังได๋ซั่น
มาเฮ็ดถึกยามก็ถึกยามยังทันกินข้าวเที่ยงได้เดี๋ยวนี้เลย
<laughs> บ่จิตยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะบ่จิตบ่แสนว่าได้ก็เบิดกูคนพี่น้องเอ้ย
ถ่ายอยู่โคกบกเด้อ
ว้าว่ะ กะทาง ห้านกะ อยู่ทางในบ้านเนาะพี่น้องห้านแคมทางนะเพิ่นกะ
ในบ้าน ในทาง
ทาง ผู้เพิ่นแปลงนะเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเข้ามาทางในบ้านพี่แหละ
บ่คำก็บ่แสนหาอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้อ้ายเพิ่นก็ กำลังมาแต่ซื้อโซ่มาใส่ให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางห้านเพิ่นก็บ่ได้คอยซื้อมาไว้ปานใดโธ่ ฮะเนาะจังใดก็คือสิได้ ขอจบคลิปก่อนซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะว่าสิเข้าไป หาน้องกอยเพิ่นกะ บ่ได้เข้าไปฮอดที่ฮอดทางเพิ่นซ้ำเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีพบพ่อ น้องกอยเพิ่นในระหว่างทางเข้าพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเหมาะเจาะแท้ๆเนาะโซ่รถบอก ตาขาดอยู่หั่นน้องกอยเพิ่นก็ ย่างมาแต่ซื้อน้ำพอดีพี่น้องเอ้ยโอ้ว่า ก็ มื้อนี้เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นว่าก็ บ่เหงาปานใดเพิ่นว่าแต่ว่ามื้อใดแม่บ่อยู่ก็อยู่กับแม่เพิ่นว่าม่วนอยู่เพิ่นว่าเนาะตามประสาเด็กน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่า น้องอึ่งกับพ่อบัดอยู่ที่ดินใหม่เพราะว่าอยู่ที่ดินใหม่ก็มีเป็น เสาแน่แล้วก็ น้ำซุปน้ำสางเนาะหรือว่าแท่งน้ำมันอ่างน้ำแหละพี่น้องเอ้ยเฮาบัดบ่มีรถสิแก่เที่ยวไปเที่ยวมานะต้องได้อยู่เผา เพราะว่าน้องกอยเพิ่นว่าพ่อเฮากับน้องอึ่งน่ะนอนอยู่พุ่นเพิ่นว่า จังใดก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ แล้วไวๆเนาะเฮือนน้อยเพิ่นนั่นแหละกระท่อมน้อยเพิ่นกับ คอกแบ้เพิ่นกำลังเล็งเฮ็ดคอกแบ้อยู่พี่น้องเอ้ยจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ บ่าวตาเองก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปซะก่อน ปากแห้งเข้าแห้งเข้าจักใดอยากน้ำจักใดอยากเข้าเพิ่นว่า บ่แซนก็โทรมาหาอยู่ใช้ว่า ก็จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกๆคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องบ่าวตาแต่ต้นจนจบและก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวตาไปท้ายคลิปนี้เนาะก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้อง ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย